สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าแฟนเพจ Isuzu D-Max หนูวาดเพชรเกษมหนึ่งร้อยแปด ทุกท่านนะคะ วันนี้ว่าจะพาลูกค้าของวาดทุกๆท่านมาชม Space Cab เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันไปแล้วนะคะ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง มิว เอ็กซ์ กระบะและก็ X Series นั่นเองค่ะ ในตัวนี้นะคะมีความแตกต่างจากเดิมตรงไหนบ้างวาดพาไปดูค่ะ หลักๆที่เห็นเลยจะมีหน้าจอให้นะคะ เจ็ด นิ้วเป็น Android Auto พร้อม Apple CarPlay นั่นเองค่ะ พร้อม มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังที่วาดถ่ายให้ดูเมื่อกี้เลยค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ว่าจัดโปรโมชั่นนะคะ ออกรถใช้เงินดาวน์เพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าหากลูกค้าอยากจะเติมเสริมแต่งแม็กก็สามารถทักมาคุยได้เลยนะคะ ว่าจะเอารายไหนเพิ่มเงินเท่าไหร่ อย่าคิดไปเองว่าออกรถไม่ได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบทัก inbox หาวาดได้เลยนะคะ หรือ แอดไลน์มาคุยนะคะ เบอร์โทรวาดนะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า แปด หก เก้า เก้า หก ค่ะ